สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มิตรรักมิตรสหายทุกผู้ทุกนามสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยอีกครั้งนะครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์โดยเฉพาะกดกระดิ่งนะครับให้กับเหรียญกษาปณ์ไทยด้วยเพื่อที่เป็นกำลังใจนะครับสำหรับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็จะนำข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับมาพูดมาคุยกับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดได้ทราบนะครับว่าเหรียญกษาปณ์ที่อยู่ในมือของพ่อแม่พี่น้องนั้น ลักษณะเหรียญแบบไหนที่มีราคาหรือว่าพศไหนที่มีราคานะครับก็เนื่องจากว่าบางครั้งพ่อแม่พี่น้องก็อาจจะไม่ทราบนะครับว่า เหรียญที่อยู่ในมือของพ่อแม่พี่น้องนั้นมีราคาเกินหน้าเหรียญ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับครับผมสำหรับเหรียญ ที่ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะมา เสนอวันนี้ก็คือเหรียญสิบบาทของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับจะเป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าเดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับบอกเลยนะครับพศนี้มีความสำคัญแล้วมีราคาเกินหน้าเหรียญด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับบริเวณตรงกลางก็จะเป็นพระปางวัดอรุณนะครับแล้วก็จะมีสิบบาทนะครับแล้วก็มีเลข ที่เป็นตรงนี้นะครับจะไว้สำหรับให้ผู้พิการทางสายตานะครับด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าพระเศียรเล็กนะครับแต่นี้มาดูความพิเศษของเหรียญสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับสำหรับเหรียญปีนี้นะครับจำนวนการผลิตนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเหรียญนี้ผลิตล้านกว่าๆเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับห้านะครับถือว่าน้อยมากๆเลยลำดับห้าถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็คือเหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็จะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้ อย่างเช่นที่อยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ที่สามสิบบาทถึงห้าสิบบาทนะครับมีการซื้อขายกันออกมาแล้วนะครับนี่คือเหรียญนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับเจอเหรียญนี้ ให้รีบเก็บเลยนะครับเก็บไว้ดูไม่ต้องดูความพิเศษอะไรเลยนะครับดูเพียงแค่ตรงนี้เท่านั้นเองราคาก็สูงขึ้นมานะครับครับวันนี้มีเพียงสั้นๆนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสำหรับเหรียญนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าในระบบหมุนเวียนไม่เจอแน่นอนแล้วนะครับหรือถ้าเกิดใครจะเจอก็น้อยมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเจอเก็บเลยนะครับ สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ ขอบคุณสวัสดีครับ